มาแล้วครับช่วงที่2เราครับสนับสนุนโดยเจเล่บิวตี้อร่อยดีมีวิตามิ
วิตามินเย
น สำคัญมากๆนะค้รับยิ่งโดยเฉพาะในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่น้องหลายคนใช้ร่างเยอะ
ใช่
เนื่องจากคิดว่าช่วงนี้ปิดเทอมบางคนก็ชิงนอนดึก
ครับ
อ่ะบางทีแม่บอกนอนได้แล้วลูกน่านานๆปิดเทอมทีอ่ะ
5 นาที
เดี๋ยวเล่นเกมก่อนอย่างเงี้ย
ถูกต้อง
แต่ เชื่อไหมฮะว่าขณะที่เรา ใช้ร่างกายอยู่ทุกวินาทีเนี่ยร่างกายของเรานอกจากจะเผาผลาญพลังงานในร่างกายนะครับสิ่งที่เราใช้ไปก็คือวิตามินในร่างกายด้วย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นวิธีการง่ายที่สุดครับที่จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงพร้อมรับทุกสถานการณ์เกมเนี่ยนะฮะ
ครับผม
ต้องหาวิตามินเติมในร่างกายของเราซึ่งตอนนี้เจเล่บิวตี้ครับ ยังย้ำว่าของเขาอร่อยดีแล้วก็มีวิตามินจริงๆแล้วก็หลายคนนะฮะบอกว่านอกจากจะได้วิตามินแล้วเนี่ยนะครับยังได้เรื่องของสุขภาพด้วย
ใช่แล้ว
โดยเฉพาะคนที่ต้องการเขาเรียกว่าควบคุมเรื่องของน้ำหนัก
น้ำหนักใช่
ควบคุมรูปร่างนะฮะเจเล่บิวตี้เขาจะระบุเลยว่าแต่ละรสแต่ละกลิ่นหรือแต่ละส่วนผสมเขาเนี่ย มีเขาเรียกว่า กี่แคลอรี่
อืม
ก็เลือกได้อยากจะแคลอรี่น้อยแคลอรี่ต่ำมีเลือกหมดเลย
ครับผม
นะฮะนี่คือเจเล่บิวตี้อร่อยดีมีวิตามินนั่นเองนะครับ
ครับ
วันนี้อยู่กับคชานั่นเองนะครับ
ครับ
ใช่
เอาเพลงแค่ของเลียนแบบมาฝากนะฮะ
แค่ของเลียนแบบครับ
เมื่อกี้ไปดูกันเรียบร้อยแล้ว MV เลิศมาก
ใครที่คิดถึง MV เพลงนี้อยู่ก็สามารถที่จะเข้าไป
ค่ะ
search หาใน YouTube ได้
ครับผม
ถูก
นะฮะเพราะตอนนี้เนี่ย Official ของเราขึ้นเรียบร้อยดูชัดกันแบบ HD เลยทีเดียว
อะไรนะ
HD
HD อ่ะ
อยากจะน้องนางเอกชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
มิ้น
น้องไม้ครับ
น้อง
อ๋อไม่
<laughs> ไม่
<laughs>
ตอบเร็วใช่
ใกล้เคียงกันเชียว
ใกล้เคียงใกล้เคียง
น้องไม้น้องไม้
ไม่ มิ้นไม่
<laughs> มา
ไปเจอแถวแถวไหนมา
โอ้
อ๋อ
อินสตาแกรม
เขาเป็นเน็ตไอดอลนะ
เฟซบุ๊กน้องเป็นเน็ตไอดอลครับ ครับผม
อ๋อ
เหมือนซานี้ตอนนี้กำลังตีตื้นขึ้นมาแล้ว
ใช่
ครับผม
เป็นเน็ตไอดอลเหรอ
เป็นเน็ตไอดอล
<laughs> เป็นเน็ตอะไร อ่ะเล่นเกมกันต่อดีกว่า
เกมชื่อ
ตวัดเข้าปาก
ปาโท
เดี๋ยวอันนี้เขาเล่นเอง เขาเล่นกับน้องเอง เพราะว่าเขาอยากกิน
ยังไงครับ
ก็ง่ายมากค่ะเอาเข้าหู
เอาเดี๋ยวนะ
เอาเข้าหู ไม่พี่หมายถึงว่าเอาอันนี้เข้าหูเอาค่ะ
ใจก็ไม่ได้
เข้าหูไหนพี่
ฉันว่า
เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไปค่ะ
น้องยังงงน้องยัง
แม่แย่งผมเล่นอีก
อามา
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอ้ยใส่ต้มหูยากด้วยอ่ะใครเล่นก่อน
ฉันมองว่าเลย
เล่นพร้อมกันเลยนะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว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 เลยเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย
ใคร เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยเกมนี้ตวัดเข้าปากนะครับนะฮะ
แล้วก็ดึงอันนี้ออก จะได้กินเลย
ใครตวัดสิ่งนี้เข้าเอ้ยอย่าเพิ่งซ้อมดิเอาจริงพร้อมกันเลยอย่าเพิ่ง
โอเค ยังไม่ได้ ตบผู้หญิงนี่ถนัดนักนะ
ผู้หญิงหมา
คน
คน
แมว
ชราเนี่ย
ชรา
คนชรา
ถนัด
คนไม่มีทางสู้
อืม
ชอบ
อืม
อืม
พร้อม
อืม
นี่เหวี่ยงก่อน
เอ้ย
ยังไม่ได้ทำอะไร
เพิ่ง
เดี๋ยว
เลย
เหวี่ยง
นิ่งๆก่อนนิ่งๆ
วัด
จับนิ่งๆ
ก่อนนิ่งๆ
อยู่
ก่อนนิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อน
ก่อนนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆ
1 2 2
อืม
เร็วๆ
เดี๋ยวมันไม่เท่ากันมั้ยเนี่ย
มันเท้ามันหูยาวหูยาว
ไหนลอง ขอลองดูหน่อย โอ้โห
โอ๊ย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 
เออ
กูถีบนะแม่
เช็ค โอเคโอเค พร้อม1 2 3
อะ เดี๋ยวสิ
เฮ้ยเกือบได้แล้วอะทำไมไม่งับอันนี้ กินยางกินยางผู้บอกกินยาง
หนึ่งสอง เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหดังก๊อบดังก๊อบฟันเด็กดังก๊อบ
เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย เล่นของใครของมันไม่ต้องมายุ่งกันเล่นของใครของ
เอาละ
เหมือนน้องจะมากินของเราไงไม่รู้เมื่อกี้
มัน ไปเล่นของใครของมัน
อยากยุ่งกับน้อง
ไป
เกือบแล้ว
เดี๋ยว
เกือบแล้ว
โดนตา
เกือบแล้วเร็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 วคาชาได้แล้วครับเอ้ยยังเอ้ย
ไป
คาชาเกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบแล้วคาชาเกือบแล้ว เกือบแล้วคาชาเกือบแล้วนิดเดียว
เอ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เดี๋ยวดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เก่งมาก อยากจะให้ซานิได้เอาแบบ advance หน่อยถอดมา อยากให้ซานิได้แบบ advance หน่อยนะฮะ
สองอันใช่ไหม
สองอันพร้อมกัน
เอากินไปแล้วอันหนึ่ง
นี่ไงเหวี่ยงอีกอันหนึ่งด้วย
โอ้ยหู
<laughs> อยากให้ซานิได้โชว์ความ advance ของซานิหน่อย
โอ้ยเจ็บหู
รุ่นใหญ่
เจ็บหู
ไม่รู้เป็นโอ้
อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวพี่แจ๊ค
เนี่ยหนึ่ง สอง
ตอนนั้นพี่ทำไงครับ
สาม
เฮ้ย
เพื่อคนดูชอบสิ่งที่แกกำลังทำ คนดูใช่เลย ทุกคนตอนนี้ทางบ้านปรบมือเชียร์ส่งแรงใจเชียร์ซานิ อยากให้ซานิทำได้
เหนื่อยว่ะ เอาอีนี่ออกไปก่อนได้ไหม
ทำไมกระจอกจังอ่ะ
อ๋อเดี๋ยว จบแล้ว
อ๋อเมื่อกี้ใช้วิธีนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่เมื่อกี้ก็ตวัดมา
นี่โกงกระชาไหมอ่ะ โกงกระชาไหม
อืม
อืม
เกลือ
อืม อืม
อะไร อ๋องอแงไม่ได้กินทั้งอัน
<laughs> คือไงก็พอแล้วรู้แล้วว่ารัก
น่าไม่ได้กินทั้งอันใช่ปะล่ะ
ไม่เอา เดี๋ยวน้ำ
วันเกิดวันเกิด
Happy birthday อ้าว
วันเกิดอะไรก็ให้เพื่อนได้ ให้กินทั้งอันไงอะไรก็ให้ได้ เอาอีกไหมล่ะเอาอีกไหมล่ะอ๋อ
พอแล้วพอแล้ว
อ่ะมารับสายรับสาย
เฮ้ยหายใจแทบไม่ทัน
อุ้ยเจ็บเลย รับเป็นไรทำไมน้ำตาลื้นอ่ะ
ขอกลืนก่อนขอกลืน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
น้องอะไรคะ
พี่แพรค่ะ
น้องแพร แพรคะ
ค่ะ
แพรอยากจะคุยอะไรกับคชาไหม
พี่คชาน่ารักมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
มีอะไรอีกพูดมา
ว่ามาได้เลยครับ
ไม่ ไม่รู้จะพูดอะไรนะ
เขินเขิน
อะไรนะคะ
เขิน
ไม่รู้จะพูดอะไร อะไร
อ้าว
อ๋อ
ไปเบียดเขาทำไมครับ
ไม่ตกใจ
ทำไมเป็นคนแบบนี้
ก็อยากให้น้องเนี่ยมีความกล้าต้องซ่าต้องกล้าต้องโคกไง
พอแล้วน้องก็มีกล้าอยู่แล้วน้องเขามีความกล้าอยู่แล้ว
เอาหน่าเอาหน่ามันต้องมีความกล้าอีก
เยี่ยมมากแต่ว่าที่สำคัญนะครับผม น้อง เชียร์ มา ถูก คน
ทำไมต้องพูดอย่างนี้อะ
ทำไมต้องพูดอย่างนั้นครับ
ผมใช้พื้นที่สื่อ <laughs> คือกล้องก็ได้จับเรานานๆมีประโยคเดียวอยากออกทีวี
<laughs> อยากออกทีวี
และน้อง กำลังจะ ได้ ของรางวัลโอ้จับนานเลยจับนาน
เลือกมาเลยหมุนหรืออะไร
<laughs> แหมเคยออกแล้วไม่รีบเคยออกแล้ว
<laughs> เลือกมาเลยหมุนวงล้อหรือว่าเปิดแผ่นป้าย
หมุนวงล้อค่ะ
ให้ใคร
ให้พี่คชาค่ะ
พี่คชาจัดไปจ้ะ
น้องได้ดูคนตะกี้หรือเปล่าครับ
พี่คชาทำแรงๆนะคะ
ครับ
หมุนหมุนหมุนแรงๆหมุนแรงๆ
หมุนแรงๆ
พร้อม
พร้อมครับ
1 2 3นี่
น้ำหนักดี เยี่ยม เยี่ยมมากเยี่ยมจะเยี่ยมมาก
เอาเลยโธ่
เยี่ยม
สบายใจ
โอ้
บ๊ายบาย
ยบ๊ายบายจ้าวางสายไปเลย
เดี๋ยวคราวหน้าค่อยเล่นกันใหม่ บ๊ายบายในวันจันทร์
ผมทำเต็มที่แล้วนะครับ
วางสายไปเลย ไปยัง
แน่
บ๊ายบาย
ช่วงหน้ามีโชว์ด้วยนะฮะเพลงนี้เลย
ช่วงหน้านะจ๊ะมีโชว์แค่ของเลียนแบบจากคชา
แล้วเรา แล้วยังไง
มีแดนเซอร์ด้วย
<laughs> อย่าไปคิดแทน
<laughs>
ถามน้องบอกว่าอยากได้
อยากได้แดนเซอร์ป่ะ
อยากจะมาไหมล่ะครับ
โอ้ยถามพี่พี่เขาไม่เคยปฏิเสธใครนะ
ถามกดดันน้องไหมอ่ะ
กดดันน้องไม่ว่า
แล้วเกิดน้องบอกไม่เอาอย่างเงี้ยไม่ได้
กดดันไม่ว่าทีมงานมองหน้าอย่างเงี้ยมึง
<laughs> อย่าทำน้องอย่าทำน้องอย่าทำน้อง
ทีมงานมึงอย่า ทีมงานที่มากับน้องเนี่ยมองหน้าอย่างเงี้ยมึงอย่านะมึง
<laughs> โอเคเดี๋ยวช่วงหน้าครับใครรักคชาเดี๋ยวดูครับนี่คือโชว์สดๆในรายการสยามเด็กเล่นหลังเพลงนี้ของไมค์นั่นเองครับ
กรรมตามสนอง
เดี๋ยวกลับมาดูโชว์สดของคชา
ตามิน
มาแล้วครับผมแน่นอนเลยตอนนี้ได้เวลาแล้วครับที่เราจะ ดูโชว์สดๆครับงานของคชานั่นเอง
ใช่ค่ะ
เพลงนี้
แต่ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าใครเนี่ยที่ยังรู้สึกว่าตัวเองเป็นตัวสำรอง ยังรู้สึกว่าเป็นแค่ของเลียนแบบหรือยังรู้สึกว่า เราแทนที่เขาไม่ได้สักที คงต้องไปฟังเพลงนี้จากคชาค่ะแค่ของเลียนแบบค่ะ
เชิญครับ มือบังหน้า
อาจเป็นเพียงลมพัดเบาๆให้เธอคลายร้อนแล้วก็ไปอาจเป็นต้นไม้ให้เธอใช้บังแดดเอาไว้แล้วเธอก็จากแค่อยากให้เธอยิ้มเรื่อยไปไม่อยากจะเห็นแม้น้ำตาต้องการเมื่อไรจะไปหาเป็นที่ปรึกษาให้เธอระบาย เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่เธอยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมาย เพราะของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อยังไงก็ยังคงเป็น เขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง เพื่อนเท่านั้นต้องจำคำนี้ไว้ในใจอยู่มุมเล็กๆนี้ต่อไปจะไม่เรียกร้องให้เธอรำคาญ เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่เธอยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมาย เพราะของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันใดที่เธอมีเงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง โอ้ เพราะของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันใดที่เธอมีเงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบ ของที่ทำเลียนแบบเป็นได้แค่ของที่ทำเลียนแบบ
เราคิดท่าเต้นให้น้องได้แล้ว
ครับ
วันใดที่เธอมีเงา ฉันต้องถอยออกไป
เอ้ย
แม้รักเธอสักเท่าไร
ไม่ได้คุณจะมาแม้แล้วมาอย่างนี้ไม่ได้
ทำไม
แม้รักเธอเออไม่ได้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 แม่นี่
ไม่ได้ต้องแบบ ฉันต้องถอยออกไป
เดี๋ยวพี่เหลือที่ให้ผมเต้นด้วย
เดี๋ยว วันใด
วันใดที่เธอมีเงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรอะไรนะ
รู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา
รู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่ของที่ทำเลียนแบบ
เฮ้ยลืมเลขสอง
ของที่ทำเลียนแบบ
เรียนแบบเอาเรียนแบบ
ของจริง เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยได้อยู่แล้วเว้ย
นี่
เยี่ยมเลย
ขายงานขนาดนี้ <laughs> นี่ขายงานขนาดนี้เลยเหรอ
แรมมากแรมมากเฮ้ยเพราะมากอ่ะ
เออ น้อยจริง
จะบอกว่า คือเราอ่ะเป็นศิลปินคนหนึ่งเหมือนกันที่อยู่กับ True Fantasia มานาน แล้วเรารู้สึกว่าเพลงของ True Fantasia หลาย ๆ เพลงอ่ะเพราะนะ คือเราไม่ได้ชมกันเอง เราไม่ได้อวยกันเอง
จริง
ชมกันเองเมื่อกี้ชมกันเองอยู่
คือเรามี ความรู้สึกจริง
แต่ชมจริงๆไง
ๆ ว่าเราอยากให้คนที่อยู่ข้างนอกอ่ะได้ฟังเพลงของเรา
ครับ อืม
ได้ฟังผลงานของเรา เพราะเราก็ตั้งใจ
อืม
แล้วมันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราเองก็ภูมิใจ เราเป็นหนึ่งใน True Fantasia เราฟังเพลงหลาย ๆ เพลงไม่ใช่เพลงเรานะ เพลงคนอื่นอีกหลาย ๆ คนอ่ะ เรารู้สึกว่าเฮ้ย เปิดโอกาสให้พวกเราเหอะ ลองฟังเพลงดูลองเปิดใจกว้างๆลองรับเราเข้าไปอยู่ในแบบหัวใจดู เพลงเหล่านี้จะทำให้คุณขนลุกได้นะพูดจริงๆเฮ้ยขนลุกขนลุกเฮ้ยขนลุก
ฝากเพลงของพวกเราด้วยจริงๆครับฝากเพลงของพวกเราด้วย
เข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะคะ เพลงทุกคนนะคะ www.truemusic.com
truemusic.com ครับ
อย่าลืมนะฮะฝากโหลดเพลงของผมด้วย
ถูกต้อง เพลงอะไร
ยังไม่มีคิดไว้ก่อนพูดไว้ก่อนเดี๋ยวจะมี
นี่
ผมคุยกับโปรดิวเซอร์คุณแล้ว
ครับ
ผมจะให้โปรดิวเซอร์คุณทำเพลงให้ผม
พี่แม็กเหรอ จริงเหรอ
จริง
พี่แม็กเขาทำให้เหรอ
แล้วผมจะมีเสียงเปียโนเพราะๆจากพี่โซ่มาด้วย
เอ้ย คุณทำคุณเก่งนะ
ไอ้ยา
คุณเยี่ยมมากนะ โซ่ ETC เหรอ
ผมจับมือเขาแล้ว
เฮ้ย คุณคุยกับพี่โซ่ ETC เหรอ
ผมคุยกับพี่โซ่ไว้แล้วว่ายังไงเดี๋ยวต้องมีเพลงผมแน่นอน
เออ ดีว่ะ
พี่โซ่บอกว่าเดี๋ยวพี่ไปค้นเอาที่อะไรที่พวกเราไม่
<laughs>
ที่แบบเขาไม่เอาแล้วอ่ะ
แต่ง ให้ใหม่แต่งให้ใหม่แต่งให้ใหม่แต่ว่าเดี๋ยวให้คชาฟังหน่อยดีกว่าเรื่องดาวน์โหลด
ที่
เรื่องโซเชียลของตัวเอง
อืม
ครับ
เนี่ยใครจะตามอะไรยังไงก็แล้วแต่หรือว่าเพลงรอสายอะไรก็แล้วแต่
อืม
ได้
อ่ะว่าไป
ก็อย่างที่พี่ซันนี่บอกไว้นะครับว่าเพลงของพวกเรา True Fantasia ศิลปินของ True Fantasia สามารถดาวน์โหลดได้ที่ www.truemusic.com ครับผมรวมไปถึงเพลงแค่ของเลียนแบบของผมด้วยหรือถ้าสำหรับคนไหนนะที่ใช้ True Move H ครับผม หยิบโทรศัพท์ของท่านขึ้นมากด 2222 โทรออกแล้วบอกเพลงที่ท่านต้องการครับผมอาจจะเป็นแค่ของเลียนแบบของผมด้วยก็ได้ครับ
หรือแค่ของเลียนแบบของคชาหรือว่าอยากจะขอเพลงแค่ของเลียนแบบของคชาก็ได้
ครับ
เฮ้ยเจ็บทุกเช้าสิก็นึกว่าจะบิวให้
ครับ เ
เจ็บทุกเช้าด้วย
เอาด้วย
จ็บทุกเช้าด้วยครับ
เจ็บทุกเช้าด้วย
ช่วงหน้าคชาอยู่กับเราครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรากลับมา
ใช่ครับเราไม่ปล่อยให้ไปไหนง่ายๆแน่นอน
ถูกต้องนะฮะเดี๋ยวเรากลับมาดูกันต่อนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับเบรกก่อนแป๊บเดียวครับเดี๋ยวกลับมา
สนับสนุนโดยใหม่เจเล่บิวตี้ผสมน้ำ blackcurrant วิตามินในรูปแบบเยลลี่พร้อมดื่มเจเล่บิวตี้อร่อยดีมีวิตามิน
เอาละครับกลับมาในเบรกนี้ครับยังอยู่กับคาชาและแน่นอนครับวันนี้ก็เป็นโอกาสพิเศษ
ค่ะ
ครับ
นะครับพึ่งเข้าให้
<laughs> คือจะรอให้คนอื่นพูดเข้าไม่มีใครพูดเข้าให้แกเลย
ไม่มีจะหมดชั่วโมงแล้วด้วย
คือวันนี้เนี่ยคาชาวันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดพี่แจ็ค
ครับ
ไม่ทำกันบ้านเลยนะ
เปิดมาหน้างี้เลยพี่
ไม่เห็นต้องพูดขนาดนี้เลย
แซวเล่น
แซวเล่นแซวเล่นแต่ว่าก็แซวเล่นในทีจริงนี่แหละ
จริงๆรู้ตอนแววตาใช่เลย
<laughs>
เออแต่เป็นธรรมเนียม
เป็นธรรมเนียม
ครับ
ว่าเขาจะมี เปิดแผ่นป้าย จะได้ของรางวัลไปไม่ใช่หมุนวงล้อนะ
ไม่หมุนหรอก
เปิดแผ่นป้าย โอเคป่ะ
ได้
อ่ะวันเกิดคุณไป
เฮ้ยเอาขออย่างนี้ได้ไหม
อะไร
คือถ้าเกิดผมขอผมหมุนวงล้อ
ไปเคลียร์ลิ้นตัวเองก่อนไป
ถ้าเกิดว่าได้โลโก้เนี่ย ผมสามารถเลือกได้เลยไม่ต้องเปิดแผ่นป้าย ได้ป่ะเลือกชิ้นได้เลยได้ป่ะ เอาโอ้โหมี
คือ
โปรดิวเซอร์บอกให้กับบูลเลยมีอภิสิทธิ์เหนือคนอื่น
คุณจะเอาคือคุณ
เจเล่บิวตี้ครับผม
เอาอะไรล่ะเอาอะไร
แผ่นป้ายที่1 ถึง 9
เอาอะไร เบอร์อะไรคะ อย่ามา พี่แจ็คเร็วๆขอให้ได้เสื้อสยามเด็กเล่นไป
เอา
ดีจะตายพี่แจ็คไม่ค่อยมีเสื้อใส่อ่ะ
มี2ตัว ฮะ ทำไมอ่ะ เอาเปิดตอนท้ายก็ได้ อ๋อเขาบอกว่าให้เปิดตอนท้ายเขาบอกว่า VJ อย่าสะเอะ
เหรอ อ๋อพี่เจอยากจะเขาบอก
ใช่เดี๋ยวเขาให้เปิดเองคิดแทนเขาอีกแล้ว
เหรอใจเย็นๆใช่ไหม
ใจเย็น ขอบคุณคชามากวันนี้ขอบคุณมาก อ่ะคชามีอะไรจะพูด
ไม่ใช่แล้วกอดยื่นกอดทำไมอ่ะยืนกอดน้องทำไมอ่ะ
ฮะ
อ่ะกอดสิ
ครับ
ตั้งใจทำงานนะ
นี่ถามน้องก่อนดีกว่าน้องมีซิงเกิลนี้แล้วแล้วคราวนี้
เออ
วางแผนเรื่องซิงเกิลต่อไปหรือยัง
วางแผนเรื่องซิงเกิลต่อไปหรือยังก็มีคุยไปบ้างครับผมแต่ผมยังไม่บอกตอนนี้หรอกพอบอกตอนนี้มันก็
ครับ
หมดดิ
เอาตรงๆป่ะความจริงป่ะไม่รู้ยังไม่รู้
เฮ้ย
ไม่บอกยังไม่บอก
อ๋อยังไม่บอก
แต่ที่รู้มาแล้ว
ครับ
คืออะไร
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้ครับผมสำหรับใครที่เป็นแฟนๆพวกเรา AF ทุกๆรุ่นนะเร็วๆนี้ครับจะมีงานใหญ่ของพวกเรา
ครับ
AF ภายในเดือนหน้าเดือนพฤศจิกายนแน่นอนแต่ยังไงก็ตามฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันจะเป็นงานอะไรเดี๋ยวจะบอกอีกที
แฟนเพจไหมเข้าแฟนเพจไหม
เอ้ย เราพูดทำไมวะเนี่ย
บอกให้เตรียมตัวไงพี่
ให้ติดตาม
อ๋อเหรอ
ต้อง
ในแฟนเพจไว้
ติดตามในแฟนเพจ
พอประกาศเมื่อไหร่ปั๊บต้องรีบจองเลยเพราะว่า
คือเมื่อกี้เหมือนจะรู้เหมือนกำลังจะรู้จะอาจจะไม่รู้
ใบ้หน่อยว่าเป็นงานกีฬา
ก็ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมแค่นั้นเอง
เออ ใบอีกใบอีก
ให้พร้อม
เดือน
ใบ้อีกนิดนึงว่ามีมินิคอนเสิร์ตน้องๆ AF9
ใบอีก
ผมรู้
ไม่ต้องใบแล้วแหละยังไงก็บอกเลย
หมดแล้วเนี่ย
ให้ไปดูรายละเอียดกัน
ให้ไปดูครับเตรียมตัวไว้เตรียมตัวไว้
ครับ
ถูกต้องนะครับผมแต่วันนี้นะฮะต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคชาเดี๋ยวฝากนิดนึงแฟนเพจ
จ้ะ ก็
ครับผม
หรือ จะฝากตามอินสตาแกรมอะไรอย่างงี้ก็เชิญเลยตามสบาย
ฝาก Twitter ก่อนเลยแล้วกันครับ
Twitter ครับ
ครับ
ผมไป follow คชากันได้นะครับที่คชา KACHA_AF8 ครับผมสำหรับใครที่เล่น Twitter อยากดูคชาอัพรูปคชาอัพรูปบ่อยมากเดี๋ยวนี้ก็ search ไปได้ครับที่คชา KACHA_lobat ครับผมหรือจะเข้าไปในแฟนเพจของคชาก็ได้ Facebook แล้วก็ / คชานนทนันท์ครับผมและยังไม่หมดครับผมมีเว็บเพจด้วยครับไปที่
อืม
www.kachafc.com ครับผม
ครับ
แล้วก็
ยังมีหมด
หมดแล้ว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 
แล้วพี่แจ็คจะเข้าจะแทรกไม่ทันเลย
เดี๋ยวอ ยากรู้ว่าทำไมต้องโรแบท
ทำไมต้องโลแบตพี่ ยาวนะ
โอ้โหอ่ะพอแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆไปฟังครับขอบคุณครับ
ไอ้ไม่ฟังน้องเลยเหรอ อยากรู้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เขายาวอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไว้หลังไมค์
เอาสั้นๆได้ไหมเอา
เอาสั้นๆอ๋อ
ผมเป็นคนนั่งง่วงนอนบ่อยแฟนคลับเลยตั้งให้ว่าเป็นโลแบบ
อ๋อโอเค
เป็นคชาโลแบบ
โอเค
ครับ
โอเค
เขาเป็นคนโลแบตโอเค
ไม่เห็นยาว
เอาวันนี้ขอบคุณคชานะคะ
ครับผมนะฮะอ่ะเดี๋ยวเบรกแป๊บเดียวครับช่วงหน้ายังอยู่กับพวกเรา
ขอบคุณครับ
ใช่แต่เดี๋ยวให้ไปฟังเพลงรุ่นเดียวกับน้องคชาก่อนดีกว่า
แน่นอน เหรอ
ใช่
ต้นธนสิทธิ์ไง
ใช่
จักรวาลไง
คนเดียวบนจักรยาน
กลัวเง
มิน
ว้าวแน่นอน
เฮ้ เจราบิวตี้
สูตร
แคลเซียมสูงผสมวิตามินดีช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตและช่วยให้กระดูกและฟันแข็งแรง
เก่งอ่ะ
มีวิตามินดีเพื่อช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้ดีขึ้น
เยี่ยมมาก
และยังมีแคลอรี่ต่ำเจเล่บิวตี้อร่อยดีมีวิตามินดูดกันทุกวันนะคะ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเลย
บอกตรงๆว่า
3.5 แคลอรี่
อร่อยมาก
เยี่ยมมากเลย
เดี๋ยวสำลัก
นะ นี่อยากดูว่าเจเล่บิวตี้มีรสอื่นอีกไหมอยากรู้ไหมนี่มีแผ่นป้ายให้ดูด้วย
ไหนเปิดสิเปิดสิ
นี่ดูสิดูสิเนี่ยมีรสอื่นด้วยนะ
อืม
มีโกจิเบอร์รี่ด้วยนะ
อืมอืมอืม
มีไฟเบอร์ผสมคลอโรฟิลด้วย
ลักษ
แล้วก็มีวิตามิน
ณะอยากจิ้มเนาะ
มี blackcurrant แล้วก็มีคอลลาเจนมีแอลกลูตาไทโอนด้วย
เชื่อไหมว่าจิ้มตอนนี้ยังไงก็ไม่เปิด มันยังไม่ถึงเวลา กลับมาก่อน
ครับผม
อย่ารีบอย่ารีบนะ
<laughs> ตอนนี้
ก่อนที่จะให้ไปเปิดแผ่นป้ายก็วันเกิดแหละก็จริงแต่ว่าขอพูดเรื่องนี้ก่อน เป็นเรื่องที่ ง่ายได้รางวัลง่ายอะไรก็ง่ายเป็นคลิปการส่งคลิปเข้ามา
Sexy lady
Lady เฮลลไปฝึกร้องเพลงเขาก่อนดีกว่านะคะมีคนทยอยส่งคลิปเข้ามาแล้วนะคะเรื่อยๆนะคะสำหรับการประกวดเต้นเพลง
Sexy lady
Lady นะคะซึ่งจะบอกว่าไม่มีใครยอมกัน
ถูกต้องแล้วนะครับ
นะส่งเข้ามาส่งเข้ามารีบส่งเข้ามาใครที่ยังลังเลนะบอกได้เลยว่ามีแค่4ท่าง่ายๆของคุณอ้ำพัชราภาที่เขาเต้นให้ดู
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นนะทำคลิปง่ายๆ4ท่าส่งเข้ามาได้ไปเลยรับรางวัลไปเลย 2,500 ถ้าถูกใจ
จะมีทั้งถูกใจนะครับของคนเชียร์แล้วก็มีถูกใจของคณะกรรมการจากซันซิลด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับยังมีเรียกว่ารางวัลใหญ่รออยู่ด้วย
ใช่รางวัลใหญ่นี่ตั้ง 25,000 บาทเลยทีเดียว
ถูกต้อง
คือคุณมีสิทธิ์ทั้งได้เรื่อง 2,500 แล้วก็ได้ทั้ง 25,000 นะทั้งหมดนะคะไอรางวัล 2,500 เนี่ยทั้งหมด 22 รางวัลนะคะเนาะ
แล้วก็ยังมีรางวัลนะครับอีก 2,500 อีก2รางวัลนี่นะฮะ
ถูกต้อง
เราก็จะแจกให้เรื่อยๆเลยรวมถึงรางวัลใหญ่ของเราที่ย้ำนะครับว่าคนที่ตัดสินเนี่ยจะเป็นกรรมการจากซันซิล
ค่ะ
คุณอ้ำพัชราภาชัยเชื้อและรวมถึง 25 hours ด้วยนะครับเป็นรางวัลใหญ่ถึง
ถูกต้อง
25,000 บาท
อู้หู
ง่ายมากครับท่าบังคับ4ท่าใครยังไม่รู้ว่าจะดูที่ไหนอะไรยังไงไปซื้อแชมพูพร้อมกับครีมนวดผมของซันซิลครับจะมีซีดีแจกให้ฟรีเลย
ง่าย ค่ะ ถูกต้อง
ในนั้นก็จะมีเพลงLady นะฮะของ
ใช่
25 hours มี MV ให้ดูว่าคุณอ้ำเต้นยังไง
แล้วก็มี MV ให้ดู ค่ะ
แล้ว แล้วก็จะมีการสอนเต้นใน4ท่าหลักๆเลยนะครับผมอ่ะก็ไปหาดูได้ครับที่ร้านค้าที่ร่วมรายการนั่นเอง
ใช่นะคะ ถูกต้องค่ะ และนอกจากนี้นะคะ Sunsilk นะคะยังได้จัด campus tour Sunsilk 25 Hours Party นะคะที่ศิลปินวง 25 Hours นะคะจะเดินสายไปเปิดมินิคอนเสิร์ตให้กับน้องๆชาวมหาวิทยาลัยให้ได้เพลิดเพลินไปกับผมนุ่มสลวย 25 ชั่วโมงตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้
เยี่ยมมาก
ดูรายละเอียดง่ายๆนะคะ เพิ่มเติมได้ที่ www.facebook.com/sunsilkthailand ค่ะ
เยี่ยมมากเลยซันนี้
ฮะ
ดีมาก
อะไร โอเค
ยอมยัง
โอ้ยสงสารน่ะให้เปิดก็ได้ ไปให้เปิดแล้วให้เปิดแล้วไปจิ้มไปจิ้มอยากได้อะไร Happy birthday to you Happy birthday to you
เออ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
ดูตึก
you ตึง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  เอาเปิด <coughs> ไม่ต้องเลือกเยอะหรอกเขาเตรียมเสื้อไว้ให้ละ <coughs> แล้ว
เอาหมายเลข 1
อะไร ไปเลย โอ๊ย เฮ้ยนี่เขาบอกปะ
ไม่
จริงเหรอ
จริงๆ
ได้ลำโพง ดีใจด้วยดีใจด้วยเดี๋ยวไปหยิบมาให้เดี๋ยวไปหยิบมาให้
อยากได้อะ
อ่ะเอาไป
ทำไมให้ง่ายจังให้มันมีค่า
<laughs> ก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวไปหยิบมาให้
ให้มีค่ากว่านี้นิดนึงไม่ได้เหรอ
โอ้ แจ็ค ขอให้มีความสุขมากๆนะแล้วก็สุขภาพแข็งแรง
มีสายมาด้วยไหมไม่มีสายใช่
มี
ไม่ได้สนใจที่อวยพร
<laughs> ไปซื้อเองสายไปซื้อเอง
อยากรู้ว่าให้อะไรบ้าง
สายไปซื้อเองนะก็นี่ไงนี่ไง
ไฟกระพริบด้วยไฟกระพริบด้วย
มีไฟกระพริบไฟกระพริบ นะมีความสุขมากๆนะขอให้เป็นคนดีกว่าที่เคยเป็นแล้วก็
ไฟกระพริบ
ขอให้มีแต่คนรักนะแล้วก็ขอให้อยู่กับรายการนี้ไปได้นานๆเพราะเหมือนได้ข่าวว่าเขาจะเอาออกก็ไม่แน่ใจ <laughs> นะทำอะไรก็ คิดดีทำดีมันก็จะได้ดี ดีใจด้วยกับลำโพงอันนี้
ได้แล้ว
Happy birthday
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าด้วยนะครับผมขอบคุณเสื้อผ้าจาก I Do 888 DIY by พัฒนิดานั่นเองนะครับผม
และอย่าลืมนะคะ รายการต่อไปนะคะ We Reporter Presented by The Best Condominium นะคะ รายการที่จะอัปเดตเบื้องหลังของรายการ The Voice นะคะ ซึ่งจะให้ได้ชมกันในเวลา1ทุ่มแล้วก็จะมี rerun อีกที5ทุ่มและ rerun อีกทีเที่ยงวันของวันรุ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นวันดี C Day อย่าลืมนะคะยังไปทันนะคะ แล้วก็ยังเป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะคะ นั่นคือวันพฤหัสนั่นเอง วันนี้ลาไปแล้วฮะ
เดี๋ ยว ขอบคุณผ่านรายการก่อนนะครับ ใครที่ไปอวยพรใน Facebook
ค่ะ
ก็ขอบคุณมากๆ
ค่ะ
ใครที่อวยพรผ่านทางTwitter ก็ขอบคุณมากๆใครที่อวยพรผ่าน
ค่ะ ค่ะ
Instagram ก็ขอบคุณมากๆครับผม
ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะอย่าลืม
ขอบคุณจริงๆ
C-Day นะคะไปร่วมสนุกกันได้นะคะที่ Central World แล้วก็อีกเป็นวันที่สำคัญอีกวันหนึ่งนะคะก็เป็นวัน
คือเป็นวัน
พฤหัสนะคะเป็นวันพฤหัสนะคะแล้วก็เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งนะคะเป็นวันที่เราจะได้ดู We Reporter Presented by The Best Condominium วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
วันเกิดคือวันเกิดเขาวันนี้
วันดีวัน C-Day
วันเกิด
ค่ะ C-Day ค่ะ